ຂອງແຜນການຕະຫຼາດເນາະ ອ່າ ສຳລັບແຜນການຕະຫຼາດເນາະ ຜູ້ໃດທີ່ ໂອເຄ ຕົວຢ່າງວ່າ ໂອເຄ ເຮົາເປັນເທຣດເດີ ຫຼືຜູ້ໃດຢາກຈະສ້າງທີມເນາະ ຫຼືວ່າລິງເລື່ອງຕ່າງໆເນາະ ອ່າ ສຳລັບຕົວນີ້ແມ່ນອາດຈະ buy เนาะ buy ตัวนี้หรือว่า buy วี ไอ พี ตัวนี้สิอ่า ในมูลค่า เก้า ยู เอส ดี ที เนาะ อ่า ตัวนี้เนาะก็ระบบ system ก็สิบอกว่าในอ่า ตัวนี้จะเป็น Passive income เนาะ ในฐานะ วี ไอ พี เนาะ คุณจะได้รับคอมมิชชั่น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วอีหยังต่างๆเนาะ อ่ะ เรามาเบิ่งกันเนาะ หลังจากโอเคเรา buy วี ไอ พี ไปแล้วนี่เราอ่า รายได้แผนการตลาดสิเป็นแบบใดเนาะ อ่ะ ตัวนี้นำกะหากะลองเบิ่งเนาะ แล้วก็เอามาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ เนาะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้สิเป็นอ่า Maketing Plan เนาะ เกี่ยวกับในส่วนของอ่าหรือว่าแผนการตลาดเนาะ ที่มีในส่วนของอ่าห้า level เนาะ ก็คือ จี หนึ่ง จี สอง จี สาม จี สี่ จี ห้า เนาะ สำหรับตัวนี้เนาะ ก็คืออ่าตัว จี หนึ่ง เนาะ ก็คือใส่อยู่อ่า ตัวนี้เนาะ จะเป็นในส่วนของอ่า ก็คือ วี ไอ พี Member เนาะบ่มีเนาะ อ่า Volume บ่มีเนาะ จะได้รับค่าคอมมิชชั่นอ่า หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า ตัวนี้เนาะ จี สอง ตัวนี้จะอ่าใส่ วี ไอ พี Member อยู่สามเนาะ สามคนเนาะ แล้วก็ Volume เนาะ เอฟ หนึ่ง อ่า จี หนึ่ง เนาะ จี หนึ่ง อ่า ธุรกรรมนี่เนาะ คันเป็นของ เอฟ พี มันจะเป็น เอฟ หนึ่ง เนาะ ตัวนี้ อ่า จี หนึ่ง นี่จะเป็นในส่วนเอ่อ G จี หนึ่ง เนาะ พันห้าร้อย เนาะ ตัวนี้เนาะ ค่าคอมในส่วนของตัวนี้จะได้รับ ศูนย์จุดห้าห้า เนาะ อ่า จี สาม เนาะ จี สาม หรือว่า Level สาม เนาะ ในส่วนของตัวนี้จะใช้ วี ไอ พี Member เนาะ อ่า จากที่มีอยู่สามคนและบวกอีกสองคนเป็นห้าคนเนาะ แล้วก็ Volume จี หนึ่ง เนาะ ธุรกรรมรวมๆกันหลายๆคนท่านเนาะ อยู่ สามพันห้าร้อย เนาะ จะได้รับค่าคอมอยู่ ศูนย์จุดสามห้า เนาะ จี สี่ หรือ Level สี่ เนาะ จะใส่ วี ไอ พี Member อยู่แปดคนเนาะ เพราะว่าที่ จี สาม นี่เรามีห้าคนแล้วบวกอีกสามคนเป็นแปดคน อ่า Volume หรือธุรกรรมนี้แม่นอ่า เจ็ดพันห้าร้อย เนาะ คอมมิชชั่น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ จี ห้า เนาะ ใส่ วี ไอ พี Member อยู่ สิบหก คนเนาะ ก็คือมีอยู่แปดแล้วบวกอีกแปดคนเป็นสิบหกคนเนาะ แล้วก็สำหรับ Volume เนาะ จี หนึ่ง นี้บวกกัน สิบสามพันห้าร้อย เนาะ คอมมิชชั่นเนาะ ในส่วนของ Level ห้าเนาะ จะรับอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เนาะ รวมทั้งเบิดนี่เป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็ถือว่าหลายเนาะ เนาะ ก็ถือว่าหลายเนาะ อ่ะ อันนี้เนาะ อันนี้เป็น อ่า ที่นำลองเทรดเบิ่งเนาะ ที่นำลอง อ่า อ่า buy วี ไอ พี แล้วก็ลองเทรดเองเบิ่งเนาะ อ่า ลองเทรดเอาค่าคอมมิชชั่นเบิ่งเนาะ อ่า เพื่ออยากรู้ว่าเอาคอมมิชชั่นมันจ่ายเท่าใดเท่าใดเนาะ อ่า ตัวนี้เนาะ ก็คือตัวนี้เนาะ อ่า ຕົວຢ່າງວ່າ volume เนาะ volume ที่นำเทรดเนาะ เทรดเองเนาะ เจ็ดพัน เนาะ ตัวนี้ volume ที่นำเทรดเองสมมุติว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย เนาะ คอมมิชชั่นเนาะ คอมมิชชั่นจะได้รับอยู่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดสี่ เนาะ อ่า คอมมิชชั่นจะรับอยู่ เก้าสิบสองจุดเจ็ดสี่ เนาะ อ่า เนาะ สมมุติว่า volume หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เนาะ ค่าคอมมิชชั่นก็จะได้ ยี่สิบ จุด อ่า เก้าสิบสอง เนาะ เพราะว่าอย่างมันได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็เลยว่าได้หลายเนาะ เนาะ คัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สมมุติว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ก็จะอยู่ เจ็ดสิบเจ็ด ยู เอส ดี ที เนาะ แล้วก็ตัวนี้ก็ หนึ่งจุดสอง ก็คูณเอาเนาะทุกคนอ่ะ อ่า อันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า คอมมิชชั่นเนาะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น real time ในวันนั้นเลยเนาะ ในวันนั้นเลยเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นในส่วนของ อ่า ในส่วนของ อ่า ย้อนหลังเนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เนาะ คอมมิชชั่นเนาะ อ่า อันนี้คือนำได้ลองเบิ่งเนาะ ได้ลอง อ่า นั่นแล้วก็ลองเทรดเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ สำหรับตัวนี้เนาะ คอมมิชชั่นเนาะ ถ้าหากว่าโอเค คนไหนที่ว่าโอเคสนใจเนาะ ในส่วนของ การที่โอเคข้อยอยากเป็น วี ไอ พี Member อิหยังต่างๆเนาะก็เนาะก็มาทักสอบถามเนาะ รายละเอียดข้อมูลต่างๆเนาะ อ่า เดี๋ยวนำสิแปะลิงก์ข้อมูลติดต่อไว้กล่องในคลิปเนาะทุกคนเนาะ อ่า หลักๆเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นหน้าแดชบอร์ดของมันก็สิมีในส่วนของ อ่า G เนาะ ในส่วนของ G ตัวนี้เป็น volume เนาะที่นำเทรดเนาะนำเทรดตัวนี้เนาะ ลองลองขึ้นมาเทรดเบิ่งเด้อทุกคนเนาะตัวนี้เนาะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น commission เนาะ commission ตัวนี้จะเป็นอ่าอย่างต่างๆเนาะ อ่าคล้ายๆกับประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ตัวนี้เนาะนะตัวนี้ก็สิเป็นอ่าอหย่างต่างๆเนาะ การเติมการถอนอย่างปกติเนาะทุกคนเนาะสำหรับตัวนี้เด้ออ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าผู้ใดที่มีหยังสนใจหรือว่าบ่เข้าใจก็สามารถสอบถามเนาะ ทุกๆการลงทุนมีความเสี่ยงบ่แนะนำให้ไผมาลงทุนเนาะไผที่อยากจะลงทุนแม่นศึกษาให้ดีเนาะก่อนการลงทุนทุกๆครั้งเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย